โอเคเอาเริ่ม สวัสดีครับวัฒน์อีซูซุตัวจริงวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลย โรจนะออโต้ไทยเย้ วันนี้พาเจ้า4ประตู 1.9S ครับ มาแต่งหล่อแต่งเท่มาเสริมความหล่อกันหน่อยเดี๋ยวเราไปดูดิว่าท้ายคลิปเนี่ยคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้าง รอชมพร้อมกันครับ let's go ไป
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to
วันนี้นะครับเราพามาชมมาตรฐาน ของร้านโรจนะออโต้ไทยกันนิดนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่เราใส่ยางประกอบยางไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะทำการถ่วงล้อนี่ด้วยเครื่องถ่วงล้อที่ได้มาตรฐานเลยครับถือว่าจัดที่ดีที่สุดเลยครับเท่าที่ร้านที่เรามีเลยครับนี่ มาลองดูได้ครับ สวยสวยเครื่องก็สวยแม็กก็สวยลายยางก็สวยนะครับวันนี้แม็กที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นงานของ RE 30นะครับแล้วก็ยางที่ใส่เนี่ยจะเป็นยาง Viper RD 09นะครับทางนี้เขาจะแยกแผนกกันทำเลยนะครับทีมงานนะครับฝั่งนี้ทำการถ่วงล้อนะครับฝั่งทางด้านนู้นนะครับเมื่อกี้ประกอบยางกันไปตามภาพที่ผม ได้ถ่ายกันไปช่วงต้นแล้วนะครับแล้วก็ส่วนอีกทีมงานอีกฝั่งหนึ่งทางนี้นะครับก็จะทำการใส่สตัดปรับเกลียวนะครับนี่ ในส่วนของโช้ค ด้านหน้านะครับเพื่อทำการโหลดหน้า2แล้วก็หลัง3นะครับนี่ทีมงานทางด้านหน้านะครับก็ทำการถอดสปริงนะครับนี่ใส่ ตัวโหลดแล้ว นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะทำการ ถอดในส่วนของล้อนะครับแล้วก็ใส่ตัวโหลดกล่องโหลดเข้าไปนะครับนี่เป็นไงครับ รวดเร็วทันใจนะครับผมบอกเลยว่าทีมงานช่างของโรจนะออโต้ไทยเนี่ยมีเป็นชุดๆเลยนะครับแยกกันทำงานเป็นทีมนะครับทำให้งานรวดเร็วแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับร้านโรจนะออโต้ไทย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow.
โอเคสวัสดีครับเต้ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับร้านโรจนะออโต้ไทยมาต้องมาพบกับเต้เลยครับวันนี้จัดแม็กจัดยางให้ผมยังรออีกหนึ่งคัน
ครับ
4 ประตู 1.9S ครับ 696,000 บาทนะผมจัดโปรดาว 28,900 ส่งเดือนละ 9,800 นี่เลยครับรถกำลังวิ่งมาด้านหลัง
ครับ
ภาพตัดนะฮะเพราะรถไม่วิ่งครับ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
<laughs> โอเคนี่เลยครับ4ประตู 1.9S วันนี้สอบถามเต้นิดนึงครับว่า
ครับ
แม็กที่เราใส่นี่ยี่ห้ออะไรครับ
ตัวนี้เป็นงานของ Emotion R ครับขอบ18
เป็นลาย RE 30
ใช่ครับ6รูตรงรุ่น
6รูตรงรุ่นออฟเท่าไหร่ครับเต้
ครับ กว้าง9นิ้วครึ่งออฟเซ็ตบวก30ครับ
สุดยอดเลยครับ
พอดีพอดีไม่ยื่น
วันนี้จัดทรงไปเท่าไหร่ครับเต้
หน้า2หลัง3ครับคันนี้
หน้า 2หลัง3บอกเลยว่าร้านเต้เนี่ยมีบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อใส่ฮับลิงก์ให้เสร็จหมด
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกนะ
อ่
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ hub link แล้วอะไรนะ
ก็สลับยาง
ลมไนโตรเจน
ลมไนโตรเจน
แล้วก็อะไรนะ อะไรวะน็อตสีฝาครอบเบรก
อ่าใช่
มีมาครบนี่มาแล้วมาจอดอยู่ข้างหลังแล้ว
พร้อมดุมซิ่งด้วย
นี่น็อตดุมซิ่งวันนี้ใส่น็อตน้ำเงินฝาน้ำเงินนะครับนี่เลยแล้วก็ ดุมน้ำเงินด้วยนะครับ Mac Emotion R ยางของ
Viper ครับ RD09
ข้างหน้าเป็นขนาด
245 45 18ครับข้างหลัง
แหมเป็นไงโยนให้ตลอดเลยนะ
<laughs> ข้างหลังจะเป็นใช่
245 เนาะแล้วดูข้างหลังนิดนึง เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง27
275 40 18ครับตัวนี้
Viper
RD09
แม็กยางเรารับประกันให้เป็นไงบ้างครับเต้
ครับตัวนี้รับประกัน ตัวสีของแม็กนะครับ1ปี
อ่า
โครงสร้าง4ปี
ฮะ
ยางเหมือนกันครับรับประกัน1ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตร
ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าการรับประกันของเราเนี่ยจากการผลิตนะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าขับไปเบียดฟุตบาทเฉี่ยวชนมาอันนี้ไม่ได้
ครับ
ถือว่าเป็นในส่วนของการขับขี่นะครับต้องฝากลูกค้าไว้ด้วย
ใช่
แม็กยางเรารับประกันให้หมดนะครับรับประกันคุณภาพการติดตั้งให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมบอกเลยแนะนำเลยครับโซนนี้รถจนะออโต้ไทนี่มาหาเต้ได้เลย
ครับผม <laughs>
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
ก็ถ้าเกิดใครอยากได้โปรโมชั่นของผมนะครับ 28,000 เนี่ยแต่งหล่อแต่งเท่ให้แบบนี้เลยครับใส่ล้อแม็กจัดทรงตั้งศูนย์ถ่วงล้อใส่ hub link น็อตสีดุมครบนะครับนี่ step นี้ครบเลย ฟิล์มเซรามิกนะครับกระบะ liner มีขอบหรือไม่มีขอบก็ได้พวกนี้แถมฟรีหมดประกันภัยชั้นหนึ่งก็ฟรีหมดด้วย ปีหนึ่งผมมาใส่กระเต้กี่ร้อยคันครับ
อ๋อประมาณเกือบ300นะ
<laughs>
ปีหนึ่งเกือบ300คัน
เยอะมาก
<laughs> คนเดียวเลยนะครับ
บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนแล้วครับบริการหลังการขายดีมากครับที่ร้านนี้แนะนำเลยนะครับโอเคนะใครสนใจก็โทรทักไลน์ inbox มาได้เลยครับวัฒน์อีซูซุตัวจริงจัดให้เอาเต้ฝากร้าน
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับลูกค้าเฉพาะแม็กกับยางนะครับติดตามได้ที่หน้าเพจเลยครับราคาดีแน่นอน
โอเควันนี้ขอบคุณเต้มากๆครับที่
ครับ
ให้ผมมารีวิวด้วยนะครับแล้วก็จัดทรงรถให้หล่อให้เท่แบบนี้เลยนะครับลูกค้ายิ้มแน่นอน
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย